เปลวไฟไทย ถ้ามหาเศรษฐีอเมริกันกล้าดูถูกประเทศไทยต่อหน้าทั้งโลก คุณคิดว่าเรื่องจะจบยังไง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมากลับทำให้ทั้งห้องประชุมแทบหยุดหายใจ นาฬิกาคุณพร้อมจะเห็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลหรือยัง ชี้มือไปทางขวาฮุกนี้จะกระตุ้นความสงสัย และดึงผู้ชมให้ติดตามจนถึงตอนจบ เพราะพวกเขาจะอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อมา และทำไมทุกคนถึงช็อก ห้องประชุมใหญ่ถูกแต่งแต้มด้วยโคมไฟคริสตัลระยิบระยับ เสียงพูดคุยเบาๆแทรกกับกลิ่นกาแฟหอมกรุ่น บรรยากาศเต็มไปด้วยนักธุรกิจจากทั่วโลกที่ต่างจับตามองเวที ชายชาวอเมริกันในชุดสูทราคาแพงก้าวขึ้นมาอย่างมั่นใจ สายตาของเขาเย็นชาเหมือนกำลังดูถูกทุกคนที่นั่งอยู่ตรงหน้า เขายิ้มมุมปากก่อนปล่อยคำพูดที่เหมือนมีดกรีดกลางใจ ประเทศไทย เป็นเพียงประเทศเล็กๆ ที่ไม่เคยมีความหมายในโลกเศรษฐกิจ ห้องทั้งห้องเงียบกริบ เสียงหายใจของผู้เข้าร่วมประชุมดังชัดเจนเหมือนถูกขยาย บางคนขมวดคิ้วบางคนกัดฟันแน่นด้วยความโกรธ หญิงสาวชาวไทยที่นั่งอยู่แถวหน้ากำมือจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ หัวใจเธอเต้นแรงราวกับกลองศึก ความเงียบกดทับบรรยากาศจนทุกคนรู้สึกอึดอัด ชายคนนั้นยังคงพูดต่อด้วยน้ำเสียงหยามเหยียด เขาหัวเราะเบาๆแล้วกล่าวว่า ผมไม่คิดว่าไทยจะมีสิ่งใดน่าภูมิใจพอที่จะพูดถึงในที่ประชุมระดับโลกนี้ ทันใดนั้นประตูห้องประชุมเปิดออก เสียงส้นรองเท้าดังชัดทุกก้าวที่ก้าวเข้ามา ผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมดหันไปมองพร้อมกัน แสงไฟสะท้อนเงาร่างสูงที่กำลังเดินตรงไปยังเวที ชายอเมริกันชะงักสีหน้ามั่นใจของเขาเริ่มสั่นไหวเล็กน้อย หญิงสาวชาวไทยลุกขึ้นยืน เธอหยิบเอกสารหนาแน่นที่เต็มไปด้วยตัวเลขและรายงาน แล้วเดินตรงขึ้นไปข้างหน้า แสงไฟจับอยู่บนใบหน้าเธอที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ทุกสายตาจับจ้องอย่างตึงเครียด เสียงกระซิบกระซาบเริ่มดังขึ้นรอบห้อง หญิงสาวยกเอกสารขึ้นสูงก่อนวางมันลงบนแท่นไมโครโฟน เสียงกระแทกดังสะท้อนก้องไปทั่วห้องประชุม ทุกคนหยุดหายใจในวินาทีนั้น ชายชาวอเมริกันเบิกตากว้างสีหน้าเขาเริ่มซีดลงทันที เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาคมกริบของเธอจ้องตรงไปยังชายชาวอเมริกัน น้ำเสียงหนักแน่นกังวานออกมาพร้อมกับความมั่นใจ ตัวเลขเหล่านี้คือผลประกอบการของโครงการที่ประเทศไทยพัฒนาร่วมกับหลายประเทศมหาอำนาจ เธอพลิกหน้าเอกสารที่เต็มไปด้วยกราฟและสถิติ โครงการนี้สร้างรายได้มหาศาลและยังเป็นกุญแจสำคัญที่พลิกเศรษฐกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบห้อง นักธุรกิจจากยุโรปและเอเชียต่างพยักหน้าด้วยความตกตะลึง ชายอเมริกันเริ่มขยับตัวไปมาเหมือนนั่งไม่ติด มือของเขาที่เคยกำไมโครโฟนแน่นเริ่มสั่นเล็กน้อย หญิงสาวไม่หยุดเธอยกมือชี้ไปยังจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ ภาพตัวเลขการลงทุนมหาศาลปรากฏขึ้น พร้อมรายชื่อบริษัทต่างชาติที่กำลังร่วมมือกับไทย ประเทศไทยไม่ได้เล็กน้อยหรือไร้ความหมายอย่างที่คุณพูด เสียงของเธอเฉียบคมราวกับดาบที่ฟันกลางอากาศ แต่ประเทศไทยกำลังจะกลายเป็นหัวใจหลักของการค้าโลกใหม่ที่แม้แต่มหาเศรษฐีอเมริกันอย่างคุณก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องยอมรับ ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนด้วยเสียงปรบมือ ดังก้องยาวนานจนทำให้ชายชาวอเมริกันหน้าถอดสี เขาพยายามจะยิ้มแต่รอยยิ้มกลับแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้ ผู้เข้าร่วมประชุมบางคนถึงกับลุกขึ้นยืนปรบมือ สายตาทุกคู่ไม่ได้มองเขาอีกต่อไปแต่หันไปจับจ้องหญิงสาวชาวไทยที่ยืนอย่างสง่างามบนเวที ชายอเมริกันค่อยๆก้าวถอยหลัง เหงื่อเริ่มผุดบนหน้าผากแม้ว่าเครื่องปรับอากาศในห้องจะเย็นเฉียบ หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก เขาเริ่มรับรู้ว่าบทบาทผู้นำที่เขาคิดว่าครอบครองได้ถูกดึงออกไปต่อหน้าต่อตา หญิงสาวหันกลับมามองเขาอีกครั้ง สายตานั้นเฉียบแหลมจนเขาแทบไม่กล้าสบตา บรรยากาศในห้องประชุมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากความเงียบอึดอัดกลายเป็นพลังที่เต็มไปด้วยความเคารพต่อเธอ ชายชาวอเมริกันเหมือนถูกกดทับด้วยแรงที่มองไม่เห็น ทุกคำพูดหยามเหยียดที่เขาเคยกล่าวออกไปกลับย้อนกลับมาเป็นโซ่ตรวนที่พันธนาการเขาไว้ เสียงปรบมือยังไม่หยุด ยิ่งนานเสียงยิ่งดังก้องจนกลายเป็นแรงกดดันมหาศาล เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนอยู่กลางพายุที่โหมกระหน่ำ ในขณะที่หญิงสาวชาวไทยยังคงยืนมั่นคงบนเวทีด้วยแววตาที่ไม่สั่นไหว และในวินาทีนั้นเอง ทุกคนในห้องประชุมรู้แล้วว่าจุดศูนย์กลางของการประชุมครั้งนี้ไม่ใช่ชายผู้มั่งคั่งจากอเมริกา แต่เป็นหญิงสาวจากประเทศไทยที่เพิ่งทำให้โลกทั้งห้องช็อกจนแทบหยุดหายใจ เสียงปรบมือเริ่มผ่อนลงแต่สายตาของผู้เข้าร่วมประชุมยังไม่ละไปจากเธอ หญิงสาวสูดลมหายใจลึกก่อนเอ่ยประโยคที่ทำให้ห้องทั้งห้องเงียบลงอีกครั้ง และนี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกอีกต่อไป เธอหันไปมองชายชาวอเมริกันอย่างตรงไปตรงมา น้ำเสียงเย็นเฉียบของเธอแทงทะลุความมั่นใจปลอมๆที่เขาพยายามรักษาไว้ ชายคนนั้นกลืนน้ำลายอย่างฝืดเคือง เสียงกล้องถ่ายรูปเริ่มดังรัวๆจากสื่อมวลชนที่จับภาพช่วงเวลาประวัติศาสตร์นี้ แสงแฟลชวาบสว่างไปทั่วห้องเหมือนสายฟ้าที่ผ่าลงกลางใจของเขา เขารู้ทันทีว่าคำพูดที่เขาเพิ่งเอ่ยออกไปจะถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก และจะตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต หญิงสาวเดินไปข้างหน้าอีกก้าว แต่ละก้าวของเธอหนักแน่นเหมือนเสียงกลองศึก เธอวางมือลงบนแท่นไมโครโฟนแล้วกวาดตามองผู้เข้าร่วมประชุมทีละคน ความภาคภูมิใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของประเทศ แต่มันอยู่ที่หัวใจของผู้คนที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อการดูถูก เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้หนักแน่นกว่าเดิม ผู้แทนจากหลายประเทศลุกขึ้นยืนปรบมืออย่างพร้อมเพรียง บรรยากาศเปลี่ยนจากความกดดันเป็นแรงสนับสนุนที่ถาโถมเข้ามา ชายอเมริกันตัวแข็งค้าง เขารู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังสั่นไหว โลกที่เขาคิดว่าควบคุมได้กำลังแตกสลายต่อหน้าต่อตา ดวงตาของเขาเริ่มพร่ามัวจากเหงื่อที่ไหลลงมาไม่หยุด ในขณะที่หญิงสาวยังยืนอยู่ตรงนั้นราวกับเสาหลักที่ไม่อาจสั่นคลอน ความเงียบปกคลุมเขาเพียงคนเดียว เสียงปรบมือที่ดังก้องกลับกลายเป็นเสียงฟ้าผ่าในหูของเขา หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบขาดเป็นเสียงๆ เขาเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ จะเป็นรอยด่างในชีวิตของเขาที่ไม่มีวันลบออกได้ แต่สำหรับประเทศไทย มันจะเป็นวันที่ทุกคนจดจำว่าประเทศที่เขาดูถูกได้ยืนขึ้นอย่างสง่างามต่อหน้าสายตาทั้งโลก ร่างสูงใหญ่ของชายอเมริกันยืนนิ่งอยู่ข้างเวที ดวงตาของเขากวาดมองรอบห้องเหมือนกำลังหาทางหนี แต่ทุกสายตาที่จับจ้องมาล้วนเต็มไปด้วยความผิดหวังและการตัดสิน หญิงสาวยังคงยืนตรงกลางเวทีด้วยท่วงท่าสง่างาม เธอเอื้อมมือไปหยิบรีโมทแล้วกดเปลี่ยนสไลด์ บนจอปรากฏภาพของโครงการขนาดใหญ่ที่ไทยเป็นผู้ริเริ่ม ท่าเรือน้ำลึกสนามบินนานาชาติเส้นทางรถไฟเชื่อมหลายประเทศ ตัวเลขการลงทุนจากมหาอำนาจทั่วโลกปรากฏเด่นชัด เสียงกระซิบดังขึ้นจากมุมต่างๆของห้องประชุม ผู้แทนจากยุโรปหันมาพูดคุยกันด้วยแววตาจริงจัง ผู้แทนจากเอเชียตะวันออกลุกขึ้นพยักหน้าเหมือนกำลังแสดงการสนับสนุน บรรยากาศค่อยๆพลิกกลับมาสู่ความภาคภูมิใจและศรัทธา หญิงสาวก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นจนทุกคำเหมือนสลักลงไปในใจของผู้ฟัง นี่คือประเทศไทย ประเทศที่ถูกดูแคลนมาตลอดแต่ไม่เคยหยุดพัฒนา นี่คือบ้านของผู้คนที่กล้าเผชิญหน้ากับคำสบประมาทและเปลี่ยนมันเป็นพลัง เสียงปรบมือดังก้องอีกครั้งคราวนี้ยาวนานและอบอุ่นกว่าเดิม ชายอเมริกันหันมองรอบๆเหมือนถูกล้อมด้วยกำแพงที่มองไม่เห็น เหงื่อไหลลงมาตามขมับร่างกายของเขาสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เขาพยายามจะลุกขึ้นพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงกลับขาดหายกลางคอ ไมโครโฟนในมือเขาหนักเหมือนก้อนหินที่ยกไม่ขึ้น หญิงสาวหันไปสบตาเขาอีกครั้ง แววตาเธอเฉียบขาดแต่ไม่ใช่ด้วยความเกลียดชัง เป็นแววตาที่สะท้อนถึงความศรัทธาในแผ่นดินเกิด เธอเอ่ยประโยคสุดท้ายที่ทำให้ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน ประเทศไทยไม่เคยเล็กเกินไปสำหรับความฝัน และไม่เคยไร้ค่าจนใครจะมาตัดสินแทนได้ ทันทีที่สิ้นเสียงเสียงโห่ร้องและปรบมือดังระเบิดขึ้น นักธุรกิจบางคนถึงกับลุกขึ้นยืนตะโกนแสดงการสนับสนุน กล้องถ่ายภาพจับทุกวินาทีที่เกิดขึ้นไว้ ภาพหญิงสาวชาวไทยยืนเด่นท่ามกลางแสงแฟลชกลายเป็นภาพที่สะกดทุกหัวใจ ขณะที่ชายอเมริกันก้มหน้าลงช้าๆ ร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกกดไว้ด้วยภูเขา เขารู้สึกได้ถึงแรงอับอายที่เบียบรัดจนหายใจแทบไม่ออก และในขณะเดียวกันเขาก็รู้แล้วว่า ชื่อเสียงที่เขาเคยสร้างไว้กำลังพังทลายลงต่อหน้าต่อตาทั้งโลก เสียงปรบมือยังคงดังก้องไม่หยุด บรรยากาศในห้องประชุมกลายเป็นคลื่นพลังที่ถาโถมใส่ชายอเมริกัน เขายกมือขึ้นปาดเหงื่อแต่ยิ่งปาดเหงื่อยิ่งไหลลงมาไม่หยุด ใบหน้าที่เคยมั่นใจและหยิ่งผยองกลับซีดขาวจนเหมือนคนไร้เรี่ยวแรง หญิงสาวชาวไทยยืนนิ่งอยู่กลางเวที เธอหายใจลึกแต่แววตายังคงแข็งกร้าวและมั่นคง เสียงกล้องถ่ายรูปยังดังต่อเนื่องแฟลชวาบจนแสบตา แต่สำหรับเธอมันคือแสงสว่างที่ตอกย้ำว่าความจริงไม่อาจถูกปิดบังได้ ผู้แทนจากตะวันออกกลางยกมือขึ้น เขาพูดเสียงดังชัดเจนไปทั่วห้อง ประเทศไทยคือพันธมิตรที่เราให้เกียรติและพร้อมจะร่วมมือเสมอ เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง ชายอเมริกันหันขวับไปมองเหมือนถูกแทงซ้ำด้วยคำพูดตรงๆ เขาพยายามหาข้อแก้ตัวแต่ริมฝีปากกลับสั่นจนไม่อาจเปล่งเสียงได้ หญิงสาวใช้จังหวะนั้นก้าวไปอีกก้าว น้ำเสียงของเธอหนักแน่นราวกับผู้พิพากษากำลังตัดสินคดีสำคัญ สิ่งที่คุณเรียกว่าประเทศเล็กๆ ที่ไม่มีความหมายกำลังจะกลายเป็นศูนย์กลางของโลกใหม่ เธอหันไปมองผู้คนทั้งห้อง และความจริงในวันนี้พิสูจน์แล้วต่อหน้าทุกท่าน ห้องประชุมแทบสั่นสะเทือนจากเสียงโห่ร้องและการปรบมือ บางคนถึงกับตบโต๊ะบางคนยืนขึ้นส่งเสียงเชียร์ ชายอเมริกันก้าวถอยหลังทีละก้าว หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บไปทั้งอก เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกกลืนหายไปในความมืดที่กดทับจากทุกทิศทาง ภาพของหญิงสาวที่ยืนสง่างามบนเวทีกลายเป็นเงาที่ใหญ่โตบดบังเขาจนหมดสิ้น ทุกความมั่นใจที่เขาเคยมีถูกฉีกทำลายลงต่อหน้าสาธารณะ เขาเริ่มตระหนักว่านี่ไม่ใช่เพียงความอับอายชั่วขณะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายที่ไม่มีวันกู้คืน ในขณะที่หญิงสาวยังคงยืนตรงด้วยศักดิ์ศรี เธอคือเสียงของแผ่นดินไทยที่วันนี้ดังก้องไปไกลกว่าที่ใครเคยคาดคิด เสียงปรบมือเริ่มชะลอลงแต่แทนที่จะจางหายมันกลับกลายเป็นจังหวะที่หนักแน่นขึ้นเรื่อยๆ ผู้แทนจากยุโรปบางคนลุกขึ้นยืนจับมือกันอย่างจริงจังเหมือนเพิ่งตัดสินใจบางอย่างในทันที นักธุรกิจเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โบกศีรษะยิ้มด้วยความพอใจและภาคภูมิใจ ชื่อประเทศไทยถูกเอ่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับเป็นคำประกาศที่ทุกคนยอมรับ ชายอเมริกันยืนแข็งราวกับหินแต่ภายในกลับเหมือนแก้วที่แตกละเอียด เสียงหัวใจเต้นดังจนเขาแทบจะได้ยินเอง ทุกวินาทีที่ผ่านไปความเงียบงันของเขากลายเป็นบาดแผลที่เปิดกว้าง หญิงสาวชาวไทยก้าวไปที่กลางเวทีอีกครั้ง เธอยกเอกสารขึ้นเหนือหัวแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่น นี่ไม่ใช่เพียงตัวเลขทางเศรษฐกิจ แต่มันคือหลักฐานของศักดิ์ศรีที่เราสร้างขึ้นด้วยหยาดเหงื่อและความตั้งใจ คำพูดของเธอสะท้อนก้องไปทั่วห้อง แววตาของเธอเปล่งประกายเหมือนเปลวไฟที่ไม่อาจดับลงได้ ทันใดนั้นหน้าจอด้านหลังสว่างขึ้นอีกครั้ง เป็นภาพข่าวการเซ็นสัญญาการลงทุนครั้งใหม่ที่เพิ่งประกาศในเวลาเดียวกัน ชื่อของประเทศไทยปรากฏขึ้นคู่กับประเทศมหาอำนาจหลายแห่ง เสียงตะโกนแสดงความยินดีดังลั่น ผู้เข้าร่วมประชุมบางคนถึงกับหยิบโทรศัพท์ขึ้นโทรออกทันทีเหมือนกำลังรายงานข่าวด่วนไปยังบ้านเกิด ชายอเมริกันถอยหลังอีกก้าว ร่างกายของเขาสั่นระริกมือที่เคยมั่นคงกลับสั่นจนควบคุมไม่ได้ เขามองไปยังจอแล้วหันกลับมามองหญิงสาว สายตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจปนสิ้นหวัง ในขณะที่หญิงสาวเพียงยืนนิ่งสงบ และเปี่ยมด้วยอำนาจที่ไม่ได้มาจากเงินทองหรืออิทธิพล แต่เป็นอำนาจของความจริง ความจริงที่ทำให้ห้องทั้งห้องเปลี่ยนแปลง ความจริงที่ทำให้ผู้คนหลายร้อยชีวิต ในที่ประชุมลุกขึ้นเคารพต่อประเทศที่เขาเคยเหยียดหยาม เสียงปรบมือครั้งใหม่ดังขึ้น ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเสียงปรบมือธรรมดา แต่เป็นเสียงกึกก้องที่สื่อถึงการยอมรับ ดวงตาของชายอเมริกันเริ่มพร่าเลือน ทุกสิ่งรอบตัวเขาเหมือนหมุนวนช้าๆ เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหันหลังให้ และตรงกลางของแสงไฟ คือหญิงสาวจากประเทศไทย ผู้ที่เขาไม่เคยนับค่าแต่วันนี้กลับยิ่งใหญ่จนบดบังเงาของเขาจนสิ้น เสียงก้องจากการปรบมือเริ่มสะท้อนออกไปไกลเกินขอบเขตของห้องประชุม ทุกการเคลื่อนไหวของหญิงสาวถูกบันทึกไว้ในกล้องวิดีโอและสื่อทุกช่องทาง นักข่าวหลายสิบคนกรูเข้ามาด้านหน้าเวที ไมโครโฟนยกขึ้นสูงราวกับห่าฝนของเหล็กที่สาดเข้าหาเธอ คำถามดังขึ้นพร้อมกันจนแทบฟังไม่ออก แต่สิ่งที่ทุกคนต้องการได้ยินคือเสียงของเธอ หญิงสาวค่อยๆ ยกมือขึ้นเพื่อให้ห้องกลับสู่ความสงบ เพียงการเคลื่อนไหวเล็กๆ นั้นก็ทำให้บรรยากาศนิ่งลงอย่างน่าประหลาด เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงชัดเจน ประเทศไทยไม่ใช่เพียงผู้ตามแต่เราคือผู้นำอนาคตที่กำลังจะถูกเขียนขึ้นใหม่ คำพูดนั้นพุ่งตรงเข้าสู่หัวใจของผู้ฟัง นักธุรกิจจากแอฟริกายกมือขึ้นปรบตามด้วยรอยยิ้มกว้าง ผู้แทนจากอเมริกาใต้ถึงกับตะโกนว่าเรายืนอยู่ข้างประเทศไทย เสียงปรบมือครั้งใหม่ดังกระหึ่มรุนแรงกว่าเดิม ชายอเมริกันที่ยืนแข็งอยู่ริมเวทีหน้าเริ่มซีดจนไร้สีเลือด เขาหันไปมองหาทางออกแต่ทุกประตูกลับถูกปิดกั้นด้วยสายตานับร้อยคู่ สายตาที่เต็มไปด้วยการตัดสินโทษ เขารู้ว่าหากก้าวออกไปในตอนนี้ทุกสื่อทั่วโลกจะเขียนเพียงคำเดียว พ่ายแพ้ ร่างกายเขาหนักราวกับถูกโซ่ตรวนพันธนาการ ในขณะที่หญิงสาวเดินไปหยุดตรงกลางแสงไฟ แสงนั้นส่องประกายเหมือนมงกุฎที่สวมอยู่บนหัวเธอ เธอหันไปทางผู้ฟังทั้งหมดแล้วเอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ พลังของประเทศไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของแผนที่แต่ขึ้นอยู่กับหัวใจของผู้คนที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อคำสบประมาท ทันทีที่สิ้นเสียงเสียงโห่ร้องดังสะท้อนอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เสียงโต๊ะถูกตบกระแทกเสียงเก้าอี้ถูกดันลุกขึ้น ผู้คนทั้งห้องยืนขึ้นพร้อมกัน เป็นการยืนปรบมือที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์การประชุมครั้งนี้ ชายอเมริกันก้มหน้าลงจนต่ำ แววตาที่เคยแหลมคมและหยิ่งผยองกลับดับลงเหลือเพียงความว่างเปล่า ในใจเขาเหมือนกำลังจมลงสู่ความมืดที่ไร้ทางออก ขณะที่หญิงสาวยังคงยืนสูงอยู่เหนือทุกสายตา ราวกับสัญลักษณ์ใหม่ของประเทศไทย และในวินาทีนั้นทุกคนรู้แล้วว่าเรื่องราววันนี้จะถูกบันทึกเป็นตำนานที่โลกไม่มีวันลืม เสียงปรบมือยืดยาวกลายเป็นคลื่นที่กวาดไปทั่วห้องประชุมเหมือนพายุที่ไม่มีวันหยุด นักข่าวจากสำนักใหญ่ระดับโลกพากันส่งข่าวด่วนภาพของหญิงสาวไทยปรากฏบนหน้าจอถ่ายทอดสดไปยังหลายประเทศ ผู้คนที่เฝ้าดูการประชุมผ่านสตรีมมิ่งต่างส่งข้อความหลั่งไหลเต็มหน้าจอ คำว่า Thailand Rising และ Respect Thailand ถูกพิมพ์ซ้ำๆจนกลายเป็นกระแสทันที หญิงสาวยังคงยืนอยู่ตรงกลางเวที ร่างของเธอเล็กกว่าผู้คนมากมายในห้องแต่กลับยิ่งใหญ่ที่สุดในสายตาของทุกคน เธอสูดลมหายใจลึกสายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและศักดิ์ศรี นี่คือจุดเริ่มต้นไม่ใช่จุดจบ เธอกล่าวชัดถ้อยชัดคำ คำพูดนั้นเหมือนประกาศก้องไปไกลเกินกว่ากำแพงห้องประชุม ผู้แทนจากประเทศต่างๆ พยักหน้าบางคนส่งสายตาเห็นด้วยด้วยความศรัทธา หลายคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไม่ใช่เพื่อตรวจสอบข้อมูลแต่เพื่อเสนอความร่วมมือ ชายอเมริกันที่ถูกตรึงอยู่ริมเวทีเริ่มรู้สึกเหมือนอากาศในห้องบางลง ทุกการหายใจเหมือนเป็นการต่อสู้กับแรงกดดันที่บดบังจากรอบด้าน เขามองไปยังหญิงสาวอีกครั้ง แต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาอีกต่อไป เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของแผ่นดินกลายเป็นพลังที่เขาไม่อาจทำลาย มือของเขาสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ ไมโครโฟนที่เคยเป็นอาวุธในมือเขากลายเป็นเพียงก้อนเหล็กไร้ค่า หญิงสาวก้าวลงจากเวทีทีละก้าว เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นกังวานชัดเจน ทุกก้าวของเธอเหมือนกำลังสั่นสะเทือนหัวใจของเขาให้แตกละเอียด ผู้เข้าร่วมประชุมแหวกทางออกให้อย่างเคารพ บางคนยื่นมือไปจับบางคนโค้งศีรษะให้เธอ เธอยิ้มเล็กน้อยเป็นรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความอบอุ่นแต่ทรงพลัง ชายอเมริกันหลับตาลงชั่วขณะ เขารู้แล้วว่าวันนี้เขาไม่ได้เพียงแค่พ่ายแพ้ต่อผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เขาพ่ายแพ้ต่อทั้งประเทศ ชื่อเสียงที่เคยสูงส่งกลับถูกดึงลงสู่พื้นดินตรงหน้า และในขณะที่เสียงปรบมือยังคงดังสะท้อนเขารู้แน่ว่า นี่คือวันที่เขาจะถูกจดจำไม่ใช่ในฐานะผู้ชนะ แต่ในฐานะคนที่ดูถูกประเทศไทยและพ่ายแพ้ต่อความจริงกลางสายตาของโลกทั้งใบ เสียงปรบมือยังคงสะท้อนออกไปไม่หยุดราวกับจะไม่มีวันจบสิ้น ใบหน้าของหญิงสาวถูกจับจ้องด้วยเลนส์กล้องนับสิบเลนส์ ทุกมุมภาพเผยให้เห็นความสง่างามและแววตาที่เต็มไปด้วยพลัง นักข่าวต่างประเทศรีบส่งบทความด่วนขึ้นเว็บไซต์ข่าวใหญ่ทันที หัวข้อข่าวเริ่มปรากฏขึ้นบนหน้าต่อที่ติดอยู่รอบๆห้องประชุม Thailand stands tall หญิงสาวไทยพลิกเกมโลกธุรกิจ อเมริกันมหาเศรษฐีเงียบงันต่อหน้าความจริง ผู้เข้าร่วมประชุมบางคนถึงกับยกโทรศัพท์ขึ้นไลฟ์สด เสียงผู้ชมจากทั่วโลกดังแทรกเข้ามาผ่านลำโพง ข้อความนับพันไหลเข้ามาในเวลาเพียงไม่กี่วินาที แต่ละประโยคเต็มไปด้วยความตกตะลึงและการยกย่อง ชายอเมริกันที่ยืนอยู่ริมเวทีหันมองไปรอบห้อง เขารู้สึกเหมือนถูกกักขังในกรงที่สร้างจากสายตานับร้อยคู่ ทุกคู่สายตานั้นหนักอึ้งกว่าก้อนหินพันตันที่ทับถมลงบนบ่าเขา หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บไปทั้งอก ลมหายใจติดขัดเหมือนอากาศในห้องนี้ไม่เพียงพอสำหรับเขาอีกต่อไป เขาเผลอยกมือขึ้นจับเน็กไทแน่นรู้สึกเหมือนมันกำลังรัดคอจนหายใจไม่ออก ในขณะที่หญิงสาวไทยเดินผ่านผู้เข้าร่วมประชุมอย่างมั่นคง เสียงรองเท้าของเธอกระทบพื้นหินอ่อนดังกังวาน ราวกับเป็นเสียงกลองชัยชนะที่ดังก้องไปทั่วทั้งโลก ทุกก้าวที่เธอก้าวไปคือการประกาศว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงเงาเล็กๆที่ใครจะดูถูกได้ง่ายๆ ชายอเมริกันก้มหน้าลงต่ำ ครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกตัวเล็กเกินไปสำหรับห้องประชุมใหญ่เช่นนี้ ภาพในหัวเขาย้อนกลับไปยังคำพูดที่เขาเพิ่งเอ่ยออกมา คำพูดที่เหมือนมีดที่เขาเองคือผู้แทงใจตัวเองต่อหน้าสาธารณะ เขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆจากผู้แทนบางคน เสียงนั้นเหมือนค้อนเหล็กตอกซ้ำลงบนศักดิ์ศรีที่แตกสลายของเขา ในขณะที่หญิงสาวเดินไปถึงประตูทางออก เธอหยุดหันกลับมาเพียงชั่วครู่ รอยยิ้มบางบนใบหน้าเธอเปล่งประกายยิ่งกว่าทุกแสงไฟในห้อง ภาพนั้นถูกบันทึกโดยกล้องนับร้อย และจะกลายเป็นภาพที่โลกจดจำตลอดไป เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ยาวนาน และเต็มไปด้วยพลังศรัทธา ชายอเมริกันหลับตาลงความมืดเข้าปกคลุมจิตใจ เขารู้ว่าทุกสิ่งที่เคยสร้างมาไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงหรืออำนาจ ได้พังทลายลงในห้องประชุมนี้เอง และผู้ที่ทำให้มันพังคือหญิงสาวจากประเทศไทย ผู้ที่เขาเคยดูถูกว่าไร้ความหมาย แต่กลับทำให้ทั้งโลกต้องยอมรับในศักดิ์ศรีของเธอ เสียงปรบมือยังคงสะท้อนต่อเนื่องแม้หญิงสาวจะก้าวพ้นประตูห้องประชุมไปแล้ว พลังของเสียงนั้นยังคงทิ้งแรงสั่นสะเทือนในใจของทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนั้น นักข่าววิ่งกรูกันออกไปด้านนอกหวังจะได้คำพูดเพิ่มจากเธอเพื่อนำไปถ่ายทอดต่อทั้งโลก ภายในห้องประชุมเหลือเพียงความเงียบงันที่ปกคลุมชายอเมริกันผู้ยืนโดดเดี่ยวอยู่ริมเวที เขายกแก้วน้ำขึ้นดื่มแต่มือกลับสั่นจนแก้วกระทบฟัน เสียงเล็กน้อยนั้นกลับชัดเจนเกินไปท่ามกลางความเงียบ ผู้เข้าร่วมประชุมที่ยังนั่งอยู่เพียงเหลือบตามองเขาไม่ใช่ด้วยความเคารพอีกต่อไป แต่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยการตัดสินและเย็นชา ชายอเมริกันกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเฟือน ในหัวเขาเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนของคำพูดที่ตัวเองเพิ่งพูดออกไป ประเทศไทย เป็นเพียงประเทศเล็กๆ ที่ไม่เคยมีความหมาย คำพูดนั้นกลับกลายเป็นดาบที่หันกลับมาแทงเขาเองอย่างรุนแรง ความเงียบทำให้ประโยคนั้นดังก้องชัดเจนยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เขารู้สึกเหมือนทุกคนยังคงได้ยินมันแม้ไม่มีใครพูดอะไรอีกแล้ว บรรยากาศกดทับเหมือนอากาศรอบตัวกลายเป็นกำแพงที่ขยับเข้ามาใกล้ ชายอเมริกันก้าวถอยหลังเล็กน้อยมองหาที่นั่งว่างเพื่อหนีสายตานับร้อยคู่ แต่ไม่มีที่ใดให้หลบซ่อน ทุกเก้าอี้ทุกมุมห้องล้วนเต็มไปด้วยความทรงจำของช่วงเวลาที่เขาพ่ายแพ้ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากผู้แทนบางประเทศ คำพูดเหล่านั้นไม่ต้องชัดเจนเขาก็รู้ว่ามันเกี่ยวกับตัวเขา เขาพยายามยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นบิดเบี้ยวและแข็งค้างเหมือนหน้ากากที่แตกหัก ในขณะเดียวกันเสียงโทรศัพท์ของผู้แทนจากหลายประเทศดังขึ้นพร้อมกัน เป็นสายจากบ้านเกิดของพวกเขา ข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกเผยแพร่ไปแล้วอย่างรวดเร็ว ชื่อของเขาปรากฏอยู่ในพาดหัวข่าวเช่นกัน แต่ไม่ใช่ในฐานะผู้นำธุรกิจผู้ทรงอำนาจ กลับเป็นสัญลักษณ์ของความหยิ่งผยองที่พ่ายแพ้ต่อความจริง ดวงตาของเขาเริ่มพร่ามัว เขารู้ว่าทุกวินาทีที่ยืนนิ่งอยู่ตรงนี้กำลังทำให้ชื่อเสียงของเขาลดค่าลงเรื่อยๆ แต่ร่างกายกลับหนักอึ้งเกินกว่าจะก้าวไปไหน เขาได้แต่ยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางความว่างเปล่า ในห้องประชุมที่เพิ่งจารึกตำนาน ตำนานที่เขาจะถูกจดจำในฐานะผู้ชายที่กล้าเหยียดประเทศไทย แต่ต้องยอมแพ้อย่างราบคาบต่อหน้าสายตาของโลกทั้งใบ ชายอเมริกันเดินก้าวลงจากเวทีอย่างเชื่องช้า ทุกก้าวของเขาหนักราวกับมีโซ่ล่ามข้อเท้าไว้ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนก้องสะท้อนทั่วห้องที่ยังว่างเปล่า ผู้แทนหลายคนลุกขึ้นยืนแต่ไม่ใช่เพื่อปรบมือให้เขา หากเป็นเพื่อเบือนหน้าหลบไม่ยอมแม้แต่สบตา มันเหมือนกับโลกทั้งใบกำลังหันหลังให้ในเวลาเดียวกัน เขาเดินไปที่เก้าอี้ของตัวเองอย่างไร้จุดหมาย ร่างกายทิ้งตัวลงอย่างอ่อนแรงเหมือนหุ่นเชิดที่เชือกถูกตัด มือสั่นจนแทบจับปากกาไม่ได้ เขาหันไปมองโต๊ะประชุมยาวที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและเกียรติยศ แต่บัดนี้กลับรู้สึกเหมือนกับหลุมลึกที่กลืนกินความมั่นใจของเขาจนหมดสิ้น ดวงตาเขาจับจ้องไปยังเอกสารที่หญิงสาวชาวไทยวางทิ้งไว้บนเวที กระดาษหนาเตอะที่เต็มไปด้วยตัวเลขและข้อมูลจริง มันคือหลักฐานที่โต้กลับคำพูดเขาอย่างราบคาบ หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก ทุกประโยคที่เคยพูดถูกตีแสกหน้าด้วยข้อเท็จจริง ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เขาพยายามหลับตาเพื่อหลบหนีแต่ภาพหญิงสาวยังตามหลอกหลอนอยู่ในความมืด แววตาของเธอคมชัดเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นที่เขาไม่เคยมี ความเงียบในห้องประชุมเริ่มถูกแทนที่ด้วยเสียงกดแป้นพิมพ์ ผู้แทนจากหลายประเทศต่างหยิบแล็ปท็อปออกมาบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพื่อการประชุมอีกต่อไป แต่เพื่อบันทึกการล่มสลายของชื่อเสียงเขา แสงไฟบนเพดานสะท้อนลงบนเหงื่อที่ไหลซึมบนหน้าผาก เขารู้สึกเหมือนตัวเองเปลือยเปล่าอยู่ต่อหน้าสายตานับร้อยคู่ ความอับอายถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นที่โหมซัดไม่หยุด ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือของเขาดังขึ้น เขารีบหยิบขึ้นมาหวังว่าจะเจอถ้อยคำปลอบใจจากทีมงานในอเมริกา แต่สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอคือข้อความแจ้งเตือนข่าวด่วน ชื่อของเขาถูกพาดหัวว่ามหาเศรษฐีผู้ดูถูกไทยกลางที่ประชุมโลกถูกทำให้เงียบด้วยข้อเท็จจริงจนสิ้นเสียง มือเขาสั่นจนโทรศัพท์แทบหลุดจากมือ เสียงหัวใจดังชัดราวกับกลองในหู เขากัดฟันกรอดแต่ไร้เรี่ยวแรงที่จะโต้เถียงหรือปกป้องตัวเองอีกต่อไป รอบห้องเต็มไปด้วยสายตาที่ไม่ใช่ความชื่นชม แต่เป็นความสมเพชและเย็นชา บรรยากาศกดทับจนเขาแทบหายใจไม่ออก ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยกลิ่นความพ่ายแพ้ที่ไม่อาจลบเลือน และเขารู้ทันทีว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายที่จะติดตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต เขานั่งนิ่งตัวแข็งค้างอยู่บนเก้าอี้หรูที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศ แสงไฟจากเพดานตกกระทบหน้าของเขาจนเงาของรอยยับบนใบหน้าชัดเจน ทุกลมหายใจของเขาหนักหน่วงเหมือนมีหินก้อนใหญ่กดทับอยู่บนอก เสียงรอบห้องเต็มไปด้วยการสนทนาเบาๆ บางคนพูดกันเรื่องอนาคตความร่วมมือกับประเทศไทย บางคนเริ่มเสนอแผนใหม่ที่จะลงทุนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชื่อของประเทศไทยถูกเอ่ยขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ชื่อของเขาไม่มีใครพูดถึงอีก เหมือนเขาถูกลบออกจากแผนที่ธุรกิจโลกโดยสิ้นเชิง เขายกแก้วน้ำขึ้นจิบอีกครั้งแต่รสชาติกลับขมเฝื่อนติดลิ้น ราวกับทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไปเป็นพิษร้าย ดวงตาของเขาสั่นไหวมองไปยังผู้แทนประเทศต่างๆ ที่กำลังปรึกษาหารือ ทุกใบหน้ามีรอยยิ้มมีแววตาแห่งความหวัง ตรงข้ามกับเขาที่จมดิ่งในความเงียบมืดมิด เสียงรองเท้าของผู้สื่อข่าวจากด้านนอกดังขึ้น ไม่นานประตูห้องประชุมก็เปิดออก แสงแฟลชจากกล้องถ่ายภาพพุ่งเข้ามาเหมือนสายฟ้า เสียงตะโกนคำถามดังระงม คุณมีอะไรจะพูดถึงการดูถูกประเทศไทยหรือไม่ คุณเสียใจในสิ่งที่พูดไปหรือเปล่า คุณยังกล้าพูดอีกหรือไม่ว่าไทยไม่มีความหมาย เสียงเหล่านั้นดังขึ้นเหมือนห่าฝนที่สาดซัดใส่เขาไม่หยุด ชายอเมริกันหันหน้าหนีแต่แสงแฟลชก็ยังไล่ตามไม่หยุด ภาพของเขาที่ซีดเผือดและไร้คำตอบถูกบันทึกไว้ทุกวินาที ในใจเขารู้ว่าภาพเหล่านี้จะถูกส่งไปทั่วโลก และจะกลายเป็นตราประทับของความอับอายที่ไม่มีวันลบเลือน เขากำมือแน่นเล็บจิกเข้าฝ่ามือจนเลือดซึม แต่ความเจ็บปวดเล็กน้อยนั้นไม่อาจเทียบกับบาดแผลในจิตใจที่ลึกยิ่งกว่า สายตาของเขาสะดุดไปยังเก้าอี้ว่างแถวหน้า เก้าอี้ที่หญิงสาวชาวไทยเคยนั่ง เก้าอี้ที่บัดนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะและศักดิ์ศรี หัวใจเขาเบียบรัดแน่นจนแทบหายใจไม่ออก ร่างกายเริ่มสั่นไหวเหมือนคนไร้เรี่ยวแรงจะยืนหยัด และในวินาทีนั้นเขาเข้าใจอย่างชัดเจน ว่าไม่ใช่เพียงชื่อเสียงที่พังทลายลงตรงหน้า แต่เป็นชีวิตทั้งชีวิตของเขาที่กำลังถูกโลกหันหลังให้ทีละน้อย เขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆจากมุมห้อง ไม่รู้ว่าใครเป็นคนหัวเราะแต่เสียงนั้นทิ่มแทงเหมือนเข็มนับพันเล่ม เขาก้มหน้าลงมองเห็นเพียงเงาตัวเองสะท้อนบนพื้นหินอ่อนที่เย็นเฉียบ เงาที่บิดเบี้ยวไร้ความสง่างาม เงาของชายผู้เคยยืนเหนือใคร แต่บัดนี้ถูกเหยียบย่ำด้วยความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ และเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการร่วงหล่นที่ไม่มีทางหยุดยั้ง เขานั่งก้มหน้าอยู่นานเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงหัวเราะเบาๆในห้องยังคงสะท้อนก้องอยู่ในโสตประสาท หัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะราวกับกำลังหลุดออกมานอกกรอบ เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆเห็นเพียงสายตานับสิบคู่ที่มองมาด้วยความเย็นชา ไม่มีแม้แต่ประกายแห่งความเห็นใจ เขาเคยชินกับการเป็นศูนย์กลางของความสนใจ แต่วันนี้ความสนใจที่เขาได้รับกลับเต็มไปด้วยการตัดสินและความรังเกียจ เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกฉีกชิ้นเนื้อออกทีละส่วนโดยไม่ต้องมีใครแตะต้อง มือทั้งสองข้างของเขาเกร็งแน่นบนโต๊ะประชุม เส้นเลือดผุดขึ้นจนเห็นชัด เสียงลมหายใจที่กระชั้นแผ่วหนักเหมือนคนจมน้ำ เขาพยายามลุกขึ้นจากเก้าอี้แต่ขากลับสั่นจนแทบไม่รับน้ำหนัก ร่างสูงใหญ่ที่เคยดูสง่าบัดนี้เหมือนเงาที่ใกล้จะล้มคว่ำ ผู้แทนบางคนแกล้งไอเบาๆแต่ท่าทางนั้นแฝงรอยยิ้มเยาะ เขารู้สึกเหมือนทุกเสียงทุกการกระทำคือการเหยียบย่ำลงบนศักดิ์ศรีของเขา ภาพอดีตที่เคยยืนปรบมือบนเวทีระดับโลกผุดขึ้นมาในความคิด เสียงเชียร์เสียงสรรเสริญ ภาพถ่ายที่เคยตีพิมพ์อยู่บนปกนิตยสารการเงินชื่อดัง บัดนี้กลับถูกบดบังด้วยภาพแฟลชที่กำลังถ่ายเขาในสภาพอับอาย เขาก้มลงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง นิ้วสั่นจนแทบกดไม่ถูก หน้าจอเต็มไปด้วยข้อความจากนักลงทุนหุ้นส่วนและสื่อในอเมริกา แต่ทุกข้อความมีเพียงความหมายเดียวกัน การตัดสัมพันธ์ เราไม่สามารถร่วมงานกับคุณได้อีก คุณทำให้แบรนด์ของเราต้องเสื่อมเสีย เรื่องนี้เราจะออกแถลงการณ์ทันที หัวใจเขากระแทกแรงเหมือนกำลังร่วงลงเหว เสียงในห้องประชุมค่อยๆจางหายเหลือเพียงเสียงสั่นในหูของตัวเอง เขาเอามือกุมหน้าหวังปิดกั้นสายตาทุกคู่ที่จับจ้องมา แต่ยิ่งปิดยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเปลือยเปล่า เหมือนถูกฉีกเอาหน้ากากที่เคยปกปิดตัวตนออกไปจนหมดสิ้น ในความมืดของฝ่ามือเขามองเห็นภาพหญิงสาวชาวไทยลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยแสงสว่างและความมั่นใจ ความจริงที่เธอนำเสนอเหมือนหอกแหลมแทงทะลุเกราะแห่งความหยิ่งผยองของเขา เขาสูดลมหายใจเข้าลึกแต่กลับสั่นสะท้าน กลิ่นอากาศในห้องประชุมชื้นและเย็นราวกับกำลังเบียบคั้นปอดให้หายใจไม่ออก ในวินาทีนั้นเขารู้สึกได้ชัดเจนว่า ทุกอย่างที่เขาสร้างมาตลอดชีวิตกำลังแตกสลายลงตรงหน้า ไม่ใช่เพียงชื่อเสียงไม่ใช่เพียงธุรกิจ แต่เป็นตัวตนทั้งหมดของเขาที่กำลังถูกโลกทั้งใบตัดสินอย่างไร้ความปราณี ชายอเมริกันค่อยๆ ลุกขึ้นจากเก้าอี้ด้วยแรงที่เหลืออยู่น้อยนิด เขาเงยหน้ามองเวทีอีกครั้งเวทีที่เมื่อครู่ยังเป็นสถานที่แห่งอำนาจ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ แสงไฟสาดส่องลงมาอย่างโหดร้ายเผยให้เห็นร่างสูงใหญ่ที่ไร้ซึ่งความสง่างาม เขาก้าวเดินออกจากห้องประชุมท่ามกลางสายตานับร้อยคู่ที่มองตาม แต่ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยไม่มีคำพูดปลอบใจใด ๆ มีเพียงความเงียบที่บาดลึกกว่าเสียงด่าทอใด ๆ เมื่อประตูห้องประชุมปิดลงเสียงปรบมือก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเขา เป็นเสียงปรบมือที่มอบให้หญิงสาวชาวไทย และมอบให้กับประเทศไทย บรรยากาศในห้องประชุมพลิกผันจากความอึดอัดกลายเป็นความภาคภูมิใจ ผู้แทนหลายคนเริ่มพูดคุยถึงการสร้างความร่วมมือกับไทยอย่างจริงจัง ชื่อประเทศไทยดังก้องขึ้นอย่างสง่างามบนเวทีโลก ในขณะเดียวกันชายอเมริกันเดินอยู่ในทางเดินยาวที่ไร้ผู้คน เสียงก้าวเท้าของเขาดังก้องสะท้อนในความเงียบ เขารู้ดีว่านี่คือจุดสิ้นสุดของยุคที่เขาเคยยิ่งใหญ่ และเป็นบทเรียนที่โหดร้ายที่สุดในชีวิต โลกจะไม่จดจำเขาในฐานะมหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลอีกต่อไป แต่จะจดจำเขาในฐานะชายผู้ดูถูกประเทศไทย และต้องพ่ายแพ้ต่อความจริงที่ทำให้ทั้งโลกต้องช็อก